เป็นลักษณะเป็นลายของทางสเปนนะครับ พวกคีย์บอร์ดหรือว่าดนตรี ทุกชิ้นนะครับหมายถึงว่าที่เป็นเครื่องเสียงนะครับลายนี้ก็จะมีตลอดในเรื่องของพวกดนตรีสเปนหรือว่าลาตินอะไรพวกนี้นะครับอันนี้จะเป็นแนวทางแบบจริงๆแล้วเราจะไปใช้ในคีย์อะไรก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะเอาใน E minor มาให้ ซึ่งเพลงนี้อย่างปาโก้อะไรก็จะใช้นะครับคือทางสเปนเขาจะใช้กันหมดทีนี้ในลักษณะของกีตาร์ใช่ไหมอันนี้ Gypsy King ก็ใช้อันนี้นะครับ เห็นนะ ทีนี้ไปที่ D ผมจะเล่นลักษณะประมาณนี้ ทีนี้ไป C เราใช้นิ้วเกาแบบนี้ ที่ B นี่ของในคอร์ด B นะครับน่าจะโอเคใช่ไหม ไม่เร็วเกินไปนะผมว่านะ <laughs> มันจะมีอยู่อย่างเพลงของปาโก้ใช่ไหมเพลงที่เล่นในที่ก็เล่นกัน3คนอ่ะในคืน Friday Night นะครับ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมมันจะเป็นลักษณะนี้ มันจะมีอยู่ในท่อนนี้นะครับทีนี้เทคนิคอย่างที่ผมบอกสำหรับอันนี้ ถ้าเราฝึกอันนี้ได้จะดีที่สุดก็คือการใช้หัวแม่มือลักษณะนี้ เห็นนะ เราฝึกช้าๆแบบนี้ อีกทีหนึ่ง เร็วไปไหม หรือเราจะใช้สายเบสเนี่ยเป็นสายเปิดก็ได้นะครับแต่ว่าที่ผมไม่ใช้ตรงนี้เพราะมันจะเรียงไปแบบนี้เลย ใช่ไหมแต่ถ้าเราโอเคเราจะเล่นตรงนี้ก็ได้เป็นสายเปิดตรงนี้ก็ได้สำหรับ E minor ใช่ไหม แล้วก็ ทีอย่างนี้ นะ โอเคทีนี้ที่ดีก็เหมือนกันอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นเราสามารถที่จะใช้ตรงนี้ได้ หรือเราแค่สายเปิดอันนี้ นะ อีกทีนึงนะครับสำหรับตรงที่คอร์ด D อย่าลืมนะสามารถเล่นเบสตรงนี้ได้อันนี้ หรือเราแค่เล่นเบสสายเปิด นะ นิ้วยังไม่ทันพลิ้วนะครับ ลักษณะนี้ เราต้องฝึกให้คล่องก่อนนะครับเพราะว่าผมเองก็เวลาผมเล่นส่วนมากแล้วผมจะใช้ เทคนิคที่ต่างออกไป เพราะว่าเล่นกีตาร์ตัวเดียวมันต้องอาศัยความ ให้เราเล่นง่ายที่สุดด้วยก็เป็นประเด็นที่สำคัญอยู่เหมือนกันนะครับเวลาผมเล่นใช่ไหมอย่างที่ผมบอกไปผมมักจะเล่นแบบนี้ คือจะใช้สามนิ้วนี้เก่า แล้วเราก็ไปฝึกได้เหมือนกันนะครับแต่เราอันนี้ก็แค่เปลี่ยนเทคนิคมือขวาแต่ว่ามือซ้ายเหมือนเดิม โอเคต้องฝึกให้มันช้าๆนะครับตรงนี้อีกทีหนึ่งE minor ลักษณะนี้เราแค่ จำรูปแบบนี้เราจะใช้อันนี้ใช่ไหม นี่รูปคอร์ด E minor อันนี้ ทีนี้เราจะใช้เสียงอันนี้ถัดมาอันนี้ แต่เราต้องใช้อันนี้ คู่นี้ไว้เหมือนเดิมตลอดใช่ไหมงี้ ทีนี้เปลี่ยนนิ้วเพื่อที่จะเอาเสียงนี้ไว้ เห็นนะ ฝึกแบบนี้ก็ได้ ยังเราจะ ไม่ต้องไปฝึกเบสก่อนก็ได้นะครับโอเคมีวิธีย่อให้เอาแบบนี้ก่อนก็ได้ ทีนี้ไปที่ D ทีนี้ไปที่ C เห็นไหมลักษณะนี้เราไม่ต้องไปเล่นสายเบสก็มันก็ทำให้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะ เริ่มจากตรงนี้ที E ตรงนี้ อีกเที่ยวหนึ่ง ทีนี้ไปที่ D ใช้นิ้วนี้ดีกว่าจะง่าย จะคล่องกว่า เห็นไหม อันนี้ ซ้ำอีกทีตรง D นี่ โอเคทีนี้ไปต่อที่ C แบบนี้ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายหน่อยถ้าเราไม่ต้องเล่นสายเบสด้วยนะครับเราก็แค่ใช้2นิ้วนี้ได้เลยใช่ไหม โอเค ไปลองฝึกดูนะครับนี่สำหรับอันนี้ฝึกแค่3สายนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหม เทคนิคนี้ ถ้ามือเรายังไม่คุ้นชินใช่ไหม เราสามารถที่จะฝึกหรือว่าวอร์มด้วย โดยที่เราไม่ต้องใส่ตัวโน้ตอะไรเข้าไปสายเปล่าแบบนี้เลย เพราะเราต้องการวอร์มเทคนิคมือขวา เห็นไหม หรือไม่ต้องไปอุดก็ได้แค่แบบนี้ก็ได้ ถ้าเราฝึกให้มันคล่องก่อนอย่างเช่นแบบนี้ เห็นไหม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็เจอกันในวันถัดไปในครั้งถัดไปนะครับขอให้มีความสุขทุกคนครับ